สวัสดีครับ ผมช่างเป้าจากอัมพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีปรับสเกลนะครับของ Mobile Mini นะครับ Retevis RT เก้าสิบห้า นะครับเป็นตัวนี้นะครับอ่านะครับรูปทรงสวยงามนะครับ นะครับ วิธีปรับ เอส คิว แอล หรือ Scale นะครับก็ไม่ยากนะครับ อ่ะเรามาเริ่มทำพร้อมกันนะครับ ให้กด พี ห้า ไปหนึ่งทีเนี่ยครับ พี ห้า เนี่ยครับเอากดหนึ่งทีครับปุ๊บ อ่าอันนี้สเกลมันจะอยู่ระดับ เจ็ด เห็นไหมครับอ่าให้ท่านหมุน knob มาทางซ้ายมือนะครับอ่าอ่าเนี่ยหมุนขวามันก็เพิ่มขึ้นนะครับ หมุนทางซ้ายก็ลดลงนะครับ ไปที่อ่า ระดับ สี่ นะครับนะครับ เสร็จแล้วให้กดซ้ำหนึ่งทีครับ กดเข้าไปนะครับปุ๊บ อ่าเรียบร้อยนะครับก็คืออ่าอยู่ที่ระดับ สี่ นั่นเองนะครับอ่าเข้ามาดูอีกทีว่ามันอยู่ที่ระดับ สี่ ไหมนะครับ ให้กด พี ห้า นะครับปุ๊บอ่าเห็นไหมครับอ่าถูกต้องตามที่เราอ่าตั้งไว้นะครับอ่าตัวนี้นะครับอ่าเครื่องดำหรือย่านดำนะครับ ให้ปรับไว้ที่ระดับ สี่ นะครับอ่าตัวนี้นะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับ สวัสดีครับ